ทองทองอย่าไป
โอ้
เจ้าบ่รอดเลย ผู้จัดการบ้านคุณบัวถึงไรมาแล้ว
เอา
สวัสดีค่ะพี่โส
ผู้จัดการมองจูเติ้ลมาเจ้า มาไปเตะกาแฟ ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ อีเฟเอาไปบ้านแล้ว สวัสดีค่ะอีเฟหลอกมันกลับบ้านแล้วเมื่อกี้นะ
อยู่กับผู้บ่าว
สวัสดีค่ะอยู่กับเรานะคะช่องพลายแซมสั้นขวัญเมืองนะคะ มาชมบรรยากาศ
ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้สาวอุ้มบุญด้วยนะคะ
เปิดมากับเนี่ยค่ะพญางา ช้างพลายงายาวๆนะคะ อืม
วันนี้มาโชว์ตัวนะคะมาโชว์ตัว
สวัสดีค่ะโอ้ดูพี่บัวทักทายอยู่กับ อยู่กับพ่อสิกนะคะ
ทองทอง เดี๋ยวมานั่งอยู่พี่มาหาแม่เร็ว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  ทอง
สวัสดีค่ะพี่กุ้งโอ้วันนี้ทำไมได้มาเนาะวันนี้
ทองทองทองมาพี่
<laughs> สวัสดีนะคะสวัสดีตอนนี้ก็เอ้าเอ้าบัว
โอ้คุณเขามาเป็นหมู่เลย
โอ้ ป้าดนี่นี่นี่ตอนนี้ค่ะดูผู้จัดการแต่ละซุ้ม ดูค่ะนุ่นอันนั้นของผู้ใดคุณกลุ่มบักไงเลยคุณ
เจ้าทินเจ้าทิน
อันนั้นเจ้าทินดิเออ <laughs> โอ้โอ้ สวัสดีค่ะ
ทองทอง
สวัสดีทุกท่านทุกคนนะคะสวัสดีพ่อพ่อแม่แม่นะคะตอนนี้รู้สึกว่า อ่า หมาจะเยอะกว่าช้างแล้วตอนนี้ งานจะเข้าหรือเปล่า
ทองอย่าเพิ่งไปทองมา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 หาแม่เร็ว
ฮะ เออ โอ้ควานบัวบานดมยาดมแล้วเขาว่าควานบัวบาน เพิ่ง โอ้ เพิ่งกลับมาจากข้างนอกช่องพี่แซมเตือนพอดี อ๋อสวัสดีค่ะสวัสดีนะคุณกุ้งนะคะสองผู้จัดการซุ้มน้ำเงินมาครบเปล่าซุ้มน้ำเงินไม่มาแล้วค่ะซุ้มน้ำเงินกลับส่งแล้วค่ะโอ้ส่งกลับไปแล้วเพราะว่า เยอะเหลือเกินก็เลย ล่อกาแฟค่ะขับรถเรียก กลับไปอยู่ในซุ้มแล้วก็วิ่งขับรถอ้อมนะคะอ้อมมาเพราะอย่างนั้นเดี๋ยวกาแฟจะมาตาม เพราะว่ารู้สึกว่าจะวุ่นวายไม่ใช่อะไรเวลาช้างอ่ะเขาทำพิธีกลางสนามเดี๋ยว อ่ะผู้จัดการของเราจะวิ่งไปลงด้วยนะคะ
ทอง
โอ้ยนอผู้จัดการ
กลับบ้านกลับบ้าน
สวัสดีค่ะคุณณัฐมนนะคะสวัสดีคุณนายฟิน <laughs>
ด่ามันแต่น่ะหมาสีแม่มึง
เอาเอาเอาพี่ขวัญเข้ามาแล้วพี่ขวัญเข้ามากับบัวแล้วบัวจะทำยังไง
ทองไม่เคยจูงสักทีนะคะ แต่ว่าจูงได้อยู่ บ่เคยจูงค่ะ
บัวบานอยู่แก๊งใหญ่ดูนิ่งๆนะโอ้ธรรมดาค่ะแก๊งนี้เขาสุขุมสุขุม แต่ควานตอนนี้ไม่รู้ยังไงหัวใจเต้นตุบตับหรือเปล่าไม่รู้
ตอนนี้เป็นแชมป์แล้วครับ
ฮะ
วันหัวเป็นแชมป์แล้ว
ควานหัวเป็นแชมป์
แชมป์ยาดม
<laughs> แชมป์ยาดม <laughs> ตอนนี้
อย่าดมอย่าหมอง
ตอนนี้ดมยาดมหลายรอบแล้วควานหัวของเรา
ไปที่ไหนเนี่ยมีแต่คนโจทย์จันเลยครับผม
<laughs> ดูอย่างนี้เหมือนว่าพ่อมหาจะสูงกว่าพ่อเสกอ๋อถ้าดูดูแบบนี้ค่ะดูแบบนี้
สร้างกระแลนไว้อ้วนกระแลนไว้นะพี่น้องแลนตามหากันนี่
เพราะว่านะคะ ดูตามแบบ หัวพ่อมหาจะเชิดหน่อยนะคะ นี่เอาเรียงลำดับงาค่ะเรียงลำดับงาดู รุ่นเล็ก
ค่ะเดี๋ยวจะลองหัด
ผู้ใด
หัดจูงดู
ผู้ใดเล่นมาผู้ใด <laughs> ฮะ
ไปแล่นมาเขาก็แล่นหนีเลยตัวน้อง
ใดตัวใดแลน
ผู้ใดเขาเต้นยังนั่นเนี่ย อันนั้นอันนั้นเชือกไหนนั่นเอาเซนคูณอ๋อฝั่งนู้นนะคะก็เป็นดาวค่ะดาวมงคลกับอะไรนะตัวเล็กเขาน่ะ
เดี๋ยวน้องขออนุญาต
อ่ะตัวหน่อยเขาซื้ออย่างนะ
เพราะว่า เครื่องรู้สึกว่าจะร้อนเดี๋ยวจะไลฟ์ให้ดูใหม่นะคะ
แล้วก็แสนคูณค่ะมีมีชุดใส่ด้วยทางนู้น
สวัสดีค่ะ
อันนี้ชุดชุดเองหรือชุดทางเขาแจกนี่
ชุดหยังเสียนะ
ชุดชุดบอชุดอ่าอุ้มบุญไหมชุดเจ้าของมันบอจากแล้วเห็นทางปุ่นก็แจกชุดใส่
ชุดเจ้าของเองแหละเนาะ เขาแจกนั่นเอง
นั่นเด้แสนคูณน่ะหรือใส่ชุดเขาตินั่น
ชุดเขาเองชุด เอฟซีเขาเฮ็ดมาให้
อ๋อว่าแต่ ว่าแต่ชุดของโครงการเขาแจกใส่
โอ้ยทองไอ้ทอง
บัวงามไม้จิ้มฟันเลยลูกค่ะตรงอยู่ตรงนี้ก็น่าจะเป็นไม้จิ้มฟันแหละค่ะเพราะว่าดูแต่ละเชือก
ฉัน
โอ้ยลงรักทุกเชือกเลยมีแต่เชือกหล่อๆ <laughs> นั่นนะ พี่ขวัญจับงาบัวคงถามเอามาทำไมไม้จิ้มฟันโอ้เมื่อก่อนพี่ขวัญก็อาจจะเล็กกว่าบัวอีกนะคะตอนเด็กๆ เดี๋ยว อีกสี่ห้าปีมองลืมเลยบัวของเรา ดูตอนนี้เลยสูง เกือบครึ่งพี่ขวัญแล้วนะ เอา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 แล้วครับตอนนี้โอ้โอ้
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
เอาแล้วผู้จัดการซุ้มเขียวกับผู้จัดการน้องอุ้มบุญนะคะ โอ้โหเก่งเหลือเกิน
เมื่อก่อนนะคะทองนี่สิคบกันกับผู้จัดการแบบ
โอ้ โอ้ตัวอันนั้นมานั่นนั่นนั่นหลงหลงก็มาแบบนี้นี่ โอ้โอ้นุ่น โอ้ แก๊งใหญ่
แต่ก่อนนี่ทองเพิ่นย่านเด็กมาถึงสิคบกันบัดนี้เข้ากันแล้วเท่านี้เอา
เออไปทีนี้เอา โอ้ย สวัสดีค่ะพี่พาขอเสียงอุ้มบุญหน่อยโอ้อุ้มบุญอยู่ทางนู้นค่ะอุ้มบุญ ใครเป็นคู่ชนคะมัวแต่ไปดูประกวดนางงามอ๋อยังยังต้องดูค่ะแต่ว่าวันนี้เธอแต่งตัวมาทองคำกับขวัญเมืองอยู่นะคะ มาต้องรอดูก่อนค่ะสาวแฟนตาซีปีนี้อุ้มบุญชนะเลิศค่ะอ๋อ ฮะ พี่พาไปงานวันไหน วันนี้วันที่สิบสามนี่คือแถลงข่าวอยู่ที่โครงการอ่า คชศึกษานะคะ อ่าแล้วก็ซ้อมสิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้า ยี่สิบน่าจะได้เข้าสุรินทร์นะคะยี่สิบนะคะ ผู้จัดการซุ้มแบ่งเขตกันยังไม่ลงตัวครับใช่ค่ะยังไม่ลงตัวค่ะเพราะว่าเจ้าถิ่นอยู่นี่เยอะค่ะเจ้าถิ่นเยอะ แต่ละซุ้มตอนนี้ก็รวมพลังกันก็ยังสู้เจ้าถิ่นไม่ได้ค่ะเจ้าถิ่นดูเอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้วนุ่นนุ่นนุ่นวิ่งอีกแล้วครับ โอ้โหเหมือนคณะหมอลำเลยอ่าอะไรนะวัยรุ่นตีกัน
ท้อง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 อย่าไป
โอ้ดู พ่อหนุ่มเสกอายุมากกว่าตาทองใบหรือเปล่าโอ้ ไม่ค่ะพ่อหนุ่มเสกสามสิบแปดปีค่ะพ่อหนุ่มเสกสามสิบแปด อ๋อ นนนพระเอกน้อยเรามาอีกแล้วค่ะพระเอกพระเอกรุ่นเล็กมาอีกแล้วค่ะ รุ่นเล็กมาอีกแล้วนุ่นดาวมงคลค่ะ มาในชุดสี ขาวนะคะเหลื่อมวิบวิบวับวับเลย เอาไหวพ่อเนี่ยไหวพ่อเนี่ย อ้าวลูกลูกมาหาลูกมาหาค่ะ เออ เออดูกลัวกลัว <laughs> ดาวกลัวพ่อดาวกลัวพ่อ เออโอ้โหทักทาย ชุดดาวอลังการมากใช่ค่ะอลังการค่ะหนูวิบวิบวับวับเลยค่ะ ต้นไม้มันเล็กนะคะเนี่ยค่ะต้นไม้เล็กกว่าช้างนะคะโอ้โอ้ <laughs> ตดเตก โอ้พี่ขวัญอยากทักทายน้องด้วย โอ้นนนนน คุณตาทองใบ ไปโชว์ตัวงานช้างหรือคะ อ๋ออันนี้ไม่ทราบเหมือนกันนะคะว่าคุณตาทองใบได้ไปหรือเปล่า อ้าวไอ้จ้อนมาทำไมคะไอ้จ้อนจะมาหาพ่อเหมือนกันค่ะ
อันเลิฟเดย์บอกเลิฟเดย์คอยบอกว่าเพิ่นบอกว่าฮือเพิ่นว่าจังซี่ เออก็บอกว่าฮือว่า โปรเจกต์ของ
เอ็นเราตาพญายเรียนเนื้อตัว <laughs> ปากกระแย่งกับมาหาพอคือกันเนาะ ตอนนี้วุ่นวายค่ะตอนนี้เด็กๆมาเยอะแล้ว ชุดน้ำเงินชื่ออะไรชุดน้ำเงินอ่าอีหยังของไอแหลนซื้อตัวหน่อยมาซื้ออย่างนี้ เนี่ยค่ะ
คำคูณ
คำคูณอ๋อคำคูณแต่ว่าที่โรงเรียนเขาเรียกแต่ปลาไข่แยง น้องคำคูณเป็นลูก ลูกชายอ่า พ่อมหาทองคำนะคะเป็นลูกชายของพ่อมหาทองคำ เป็นน้องของเจ้าวาวาค่ะ โอ้ตรงนี้เขาโชว์อะไรกัน โอ้ยน้อง คุณตาทองใบไม่ได้ไปค่ะจะตกมันอ๋อใช่ช่วงนี้ช้างก็จะตกมันกันเยอะนะเพราะว่าปีนี้งานช้างก็เลื่อนมาอยู่ที่เดือนธันวานะคะปกติจะอยู่ที่เดือนพฤศจิกายนนะคะ อ้าว action อู้แต่ละ ได้ยินแต่เสียงผู้จัดการ โอ้ ตายแล้ว ชุดดาวงามจังค่ะอลังการค่ะชุดดาวโอ้โหดู สวยค่ะชุดดาวก็สวยชุดโบบานก็สวยค่ะโน่นนชุดโบบานก็สีเขียวนะคะ คู่ชนนะเรียกคู่ชนไปแล้วนะคะ
เอาเฮาบ่แม่นผู้ส้น ผู้ระยอง
<laughs> คู่ชนนะคะเขาเรียกคู่ชนแต่คู่ระยองไม่ต้องไปเขาว่าอย่างเงี้ย ดาวเป็นคู่อะไรดาว
ดาดาวช้างเป็นสี่ค่ะ
ช้างแฟนซีโอ้ <laughs> ตอนนี้เขาเรียกนะคะหมากับพ่อหมาแม่นค่ะหมากับพ่อหมาโอ้ดีนะผู้จัดการอ่าน้ำเงินของเราเรียกกลับซุ้มแล้วนะคะ
เอาบ่เกี่ยวมันเอาแต่
คนให้ตาต่างชนไป ต่างนั่นอยู่ก่อนต่างนั่นอยู่ก่อนต่างชนไปแล้ว
เออสั่งนนอยู่ก่อนเอาแต่สั่งชนไปเดี๋ยว อาก็บอกว่าช้างระยองอยู่นี่กลัวใส่ชุดเขียวเหนียวซับค่ะ อ่ะเราตามผู้ชนของเราไปนะคะตอนตรงนี้มันวุ่นวายค่ะตรงนี้ ทั้งผู้จัดการซุ้มทั้งอะไร วุ่นวายมาก พ่อเสกกับพ่อหมาแต่งตัวเต็มยศเท่มากอ๋อไม่ใช่พ่อเสกค่ะเป็นพ่อพลายขวัญเมืองค่ะพี่ขวัญของเราค่ะ ทองหยิบทองหยอดนะคะวันนี้ทองหยิบทองหยอด ลมแรงก็ต้องขออภัยนะคะวันนี้นะคะ โอ้โอ้ด้วยหลง หลงบ้านดาวนะคะ จะวิ่งไปหาหลงบ้านทองคำ
มาครับ นะ เราคุยคุยกันให้เวลา
ขวัญกับทองคำเป็นช้างยุทธหัตถีเหรอพี่อ่า วันนี้คือแต่งตัวมาก่อนวันนี้ โอ้ อาจารย์โยมาแล้วคุณครูโยมาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ มาตี
ไม่ ว่าจะคุย
ว่า
ขอสำเนาบัตรประชาชนของไอ้หนุ่มเสกใครเป็นควานลุงเหมาใช่ไหม ในในที่สมัครอ่ะ
โอ้ ที่สมัคร
ของหนุ่มเสกอ่ะแล้วแล้วของขวัญเมืองใครเป็นควาน
ใช่ใช่ ชื่อชื่ออันนี้หมดเลย
นั่นแหละขอขอของหนุ่มเสกเป็นของลุงเหมาได้ไหม
ก็แล้วแต่
ชื่อควานอ่ะ
อืม
เดี๋ยวขอ
ก็ต้องไปอันนั้นกับเขาใช่ไหมล่ะ
ไม่เดี๋ยวพี่เอามาให้ผมเดี๋ยวผมไปให้เขา
พี่ไม่มีแล้วตอนนี้นะ
ครับ
มาดิ ไปจับแต่งตัวหน่อยบอกว่าเอาชุดไปให้สวนแต่ง
ก็สิไม่มีชุดเนี่ยเอามาดิอาจารย์เอามาเลยก็ผมก็ถามอยู่ที่แรกว่า
เห็นแล้วอยากไปเที่ยวงานจัง
คิดว่าของออร์แกไนซ์จะมีให้หมดผมก็ถามกันอยู่
ใช่ ก็ที่แรกนึกว่าจะมีครบ
เพราะว่ามี
เออ
ไม่งั้นเอามาเลย
การ
เน่งเน่งเอาเอาชุดไปในสวนกับชุดรับเหมา
เกี่ยวก็เสร็จ
ใช่เอามาใส่เลย
ราคามาเลยแต่งสามคนเอามาให้เลยเดี๋ยวให้ช้างก็ใส่ยังทันอยู่
เนี่ยยังทันยังทันอยู่
ฝนไม่ตก
ต้องไปถ้าจะขอสำเนาปู่ก็ต้องไปขอ
ตอนแรกก็ถามกันอยู่
แน่นอนแล้วมา
สำของปู่เลยไม่มีกับพี่ไม่มี
ยัง
เอามาแต่งชุดไอ้นักรบ
ยัง
ต้องอยู่บ้านแหละถ้ามีก็ไปเอาที่บ้าน
หน่อย
นี่แหละแวบก็แต่งพม่าแป๊บเดียว
ครับ
พม่าใส่
ก็เราก็ความพร้อมกันเล็กน้อยนะฮะ
เห็นแล้วอยากไปเที่ยวงานช้าง
โอ้พี่เล็ก
ตามที่ผม
จัง
กลมกลืนน่ะใครใครเป็นไทย
คุย คณะศิลปการท่านผู้เคารพได้รับทราบเมื่อสักครู่ว่า
พี่ปันบอก ใช่ อ๋อ
ตามกำหนดการก็ก่อนที่จะแถลงข่าวจะมีการแสดงต่างๆตอนนี้เราเราเปลี่ยนใหม่เราเปลี่ยนใหม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะเอาชุดนักรบมาให้
มานะคะมายังมีอีก อันนี้แค่แถลงข่าวนะคะ วันงานจริงแสดงจริงคือยี่สิบห้ายี่สิบหกนะคะยี่สิบห้ายี่สิบหกแสดงจริงนะคะ
จากกลุ่มรมาราเนี่ยกลองยาว
อันนี้คือ
ยี่สิบสี่เลี้ยงโต๊ะจีนอาหารช้าง
อ๋อ วันที่ยี่สิบสี่ก็คือเลี้ยงโต๊ะจีนอาหารช้างนะคะจะ
ยี่สิบสามซ้อมซ้อมใหญ่
อืม
ฟรีไม่เสียค่าที่นั่ง
อ๋อ ถ้าท่านใดอยากมาชมแบบก็ต้องชมวันที่ยี่สิบสามเนาะเพราะว่ายี่สิบสามซ้อมใหญ่นะคะ ก็เหมือนจริงทุกอย่าง
ใช่
อ่าถ้าไม่
มายี่ยี่ห้ายี่หกก็ได้มาอุดหนุนอุดหนุน
โอ้ รู้สึกว่าผู้จัดการยังไม่หยุดสักทีเลย
โอ้โหไม่ธรรมดาแล้วคุยกับหมารู้เรื่องด้วย
<laughs>
ก็จะมาก็คือ
ยี่สิบสี่ก็คือรวมอ่าเลี้ยงโต๊ะจีนช้างแล้วก็จะชมขบวนอ่าขบวนช้างที่สวยงามนะคะ
เดี๋ยวก็ได้รับทราบกันแล้วก็จะมีการแสดง
หล่อจังซุ้มสีน้ำเงินสวัสดีค่ะน้องพัชสวัสดีค่ะคุณทองทิพย์
อาจจะมีการรำวงกับช้างอะไรต่างๆนี้นะครับเดี๋ยวก็จะมีมาอีก
เออ
สวยกับคอมเมนต์เออของแท้เลยสวยกับคอมเมนต์เลย
ด้วยนะครับ
เอาใครเป็นพระนเรศ ขวัญเมืองเหรอเชือกไหน
มากันเยอะ
เชือกนี้เหรอ
คิดถึง
พันธเลศตัวนี้ตัวนี้
คิดถึงเด้อครูโยค่ะโอ้
นี่พม่าพม่า
นึกถึงป่าช้านึกถึงว่าหุงข้าวนั่นเอง มาม่าไว้ตอนไหน
ได้ยินแต่เสียงค่ะ สวัสดีค่ะ
เห็นไหม อุตส่าห์ทาปากมาแล้วไม่ปิดปากได้ไงอ่ะ
ตอนนี้กำลังเปลี่ยนชุดค่ะ จะเปลี่ยนชุดนักรบอยู่นะคะ
สองเข็มเลยนะ
อ๋อ
สามเข็มนะสบายใจ ไม่ถึงเลยนะ
กระโดดหลายช่องวันนี้ค่ะ พิจิพานะคะ
เวลากินข้าวไว้เปิด
ตอนนี้อยู่อยู่ตรงโครงการของอบจนะคะ โครงการคชศึกษานะคะ ผมสำอางบอกงานแบบนี้ไม่ถนัดใช่ค่ะ ไม่ถนัดค่ะ
ให้ประชาสัมพันธ์นิดหน่อยนะแต่งตัวมา
สำอางของเรานะคะ คุณครู มีคนฝากบอกคิดถึงครูโยอยู่ในแถวนี้ อ๋อ
ผมชอบแซวนะพิธีกร
คิดถึงเช่นกันนะคะ
เข้ามาเสาไวที
แม่อย่าลืมตอกบัตรกันนะแม่แม่ค่ะ มาแล้วก็รายงานตัวด้วยนะคะ มาช่องเราแล้วก็รายงานตัวนะคะ อ่า ให้กำลังใจสำหรับนักแสดง
อายุเก้าศูนย์
อ่าทีมงานของเรา โอ้ เราไปดูพม่าของเรา
เก้าศูนย์
ดูจานยองนะคะ
พม่ากำลังแต่งตัว
ใช่
ที่เจอประกาศล่วงหน้ามีกกตดูด้วยเจอประกาศได้ไหม
นี่ค่ะ
ครับ
มันไม่ธรรมดานะการแต่งตัวบน
มังขยงขยิง
เมื่อวันก่อนก็ไปกันที่
ไม่ใช่ใครก็ทำได้นะต้องเป็นควาน
บ้านเกิดละมวลนะก็ถือว่า
ทองหยิบทองหยอดใช่ค่ะ
เดี๋ยวสำนักนายกรัฐมนตรี
ไม่ปวดไม่ปวด
โอ้
เป็นงานที่จัด
พอพอได้อยู่พอได้อยู่
ผ้าเขียวนะครับ ผ้าเขียว
สุริสร้างสุขหรือสิริรุ่งเรืองสุขเกษตรอินทรีย์
มาแล้วมาแล้วใครมาแล้วก็รายงานตัวค่ะ รายงานตัว อ่า ส่งกำลังใจ โอ้ ผ้าพม่าจะปลิวแล้ว
ชุมชนเรื่องราว
ใส่ชุดเข้าไปเหมือนเลยใช่ค่ะ อาจารย์หยองไม่ต้องพูดถึง
โพกหัวก็ใช่แล้วนี่
เออ โพกหัวก็ใช่แล้ว
ไปอารมณ์ดีก็ต้องเปิดเลย
เออฟันฟันก็ได้แล้วฟันอ่ะเริ่มดำแล้วด้วย
ใช่ไม่ต้องถาม
สวัสดีบ่าวพม่าเท่เด้รอนำ
แล้วก็มีการปลูกกัญชาโดยเฉพาะการปลูกกัญชา
ท่านมะเร็งนอง โอ้
ก็สนุกสนาน
วันนี้ท่านหม่องไม่อยู่ค่ะวันนี้
ฟังใน สนุกมากนะ
อ๋อ แกน่าจะจำได้อยู่ทำกลองส่งไปให้อยู่ อ๋อ โอ้ยโอ้ยผ้าปลิว ดูค่ะไม่ธรรมดาค่ะ แต่งตัวบนหลังช้างนะคะ มีที่นี่ที่เดียว กดขี่พี่แซมเลยค่ะ อ๋อ ทำไมไม่ลงมาแต่งข้างล่างจันหยอง โอ้ แบบนั้นแหละค่ะ เพราะว่าเป็นควานช้างลงข้างล่างก็ อ่า ควานช้างเราต้องเป็นได้ทุกสถานการณ์ค่ะ
ไม่ต้องโจมไม่ต้องโจม นั่งเลยได้เลย รู้ไหม ไม่ต้องโจม
โอ้ไม่ต้องโจมก็ใส่ดีๆกว่านั้นหน่อย
พับไปข้างหลังเนี่ยนั่งทับเอาเออ
นั่งทับเอา นั่งเต็งไว้
โอ้นั่งเต็งไว้
นั่งเต็งไว้
โอเคโอ้โหกระดุมปิดไม่ได้ครับ
<laughs> โอ้ยไม่ต้องใส่กระดุมมาเลย
โอ้โพสแต่งแล้วหล่อเลยใช่ครับผมโพสแต่งแล้ว
ปลายสอนยืนมันๆเลย
นี่ก็แต่งเรียบร้อยแล้วนะคะ
โอ้ท่านมองมองเต้ยค่อยสิคือครับโอ้ค่ะ
มันแอลใหญ่
ลมบ่เป็นใจใช่ค่ะวันนี้ต้องขออภัยนะคะ ลมแรงนะคะ ลมแรงมากเลย
เอาเขาเป็นมียศมีอะไรเนาะเออ
ใช่
อันนี้หมวก อันนี้กรองคอด้วย
วันนี้จะได้เห็น
อะไรนะอันนี้กรองคอ
กลายเป็นหมองเล็กซะแล้ว
ใส่
ไม่ใช่หมองเต้ยค่ะวันนี้หมองเล็ก
ใส่ใส่หมวกนั้นเดี๋ยวเอาไปซ่อม มันหลุด
พี่เล็กสุดยอดอยู่แล้วค่ะธรรมดาค่ะเต็มที่ค่ะ
สายไหมวันนี้
เต็มที่
มองเล็กแทน
หมองเล็กแทนค่ะวันนี้
มองเต้ยไม่อยู่ค่ะ มองเต้ยไม่อยู่วันนี้
โอ้คือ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 
ก็ได้เป็นอะไรเป็นพระนเรศวรนะคะ
ช้างเป็นยังไง
ทหารกองทัพได้เป็นพระนเรศวร
พี่ขวัญยังรอเลยค่ะ รักพี่ขวัญรักพี่แซมนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ บทอะไรเราแสดงได้หมดค่ะ
แรงค่ะ
ไม่ว่าจะเป็น อ่านเรศวรไม่ว่าจะเป็นท่านหม่องนะคะ เราได้หมดนะคะ
นะคะก็แต่งบ้านนกเล็ก
พายสอนกินข้าวมาหรือยังน้องพาเรียบร้อยแล้วค่ะ กิน ทานข้าวมาทุกคนแล้วค่ะ ลมแรงก็มาแถลงข่าวค่ะ ใช่ค่ะลมแรง
ปักกุ้งบ่ ฮะ
โอ้ยมันไม่อยู่นะมัน
มันลุกมันลุก
เออ ลมนะคะ
ลมมันแรงอะลมมันแรงส่วนมองเล็กได้เป็น อะไร เอบุกี้
ลมแรงมากนึกว่าอยู่ริมทะเลค่ะลมแรงจริงๆค่ะ
ขยับมานี่ขยับมานี่ขยับมาอีก
ระวังสปริงเกอร์นะพี่ปัด
ขยับขยับมาอีก
สวัสดีค่ะพี่พาน่าจะติดไมค์ด้วยเสียงลม จะได้เบาลงอ๋อเนาะเรา นึกไม่ถึงค่ะ ไม่ได้ติดไมค์มาเลยเนาะ โอ้ต้องขออภัยจริงๆค่ะ
ค่ะ
เออเออเออ
เล็กเสร็จแล้วเล็ก
<laughs> อู้แต่ชุดเกราะมันพับนี่แหละมันไม่คือตรงมันหักนี่นะนั่นเออ
เพราะว่ามันพัดมาข้างหน้าหมดเนาะ
มันจะฟันไม่ได้ก็เพราะเกราะนี่แหละค่ะ
อ๋อ ของก็หาไปซ่อมอยู่นะคะ
โอ้ ลมค่ะลม
เพราะว่าของเล็ก
โอ้ยไม่ต้องใส่เกราะแล้วค่ะใส่แบบนี้ สวัสดีค่ะทำอะไรกันคะวันนี้วันนี้มาแถลงข่าวค่ะ งานแถลงข่าวนะคะ
เชิญชวนไปเที่ยวงานช้างด้วยนะ
อาเชิญชวนหน่อยคุณครู
โอ้
คุณครูเป็นทางการเนาะ
เดี๋ยวไม่ เดี๋ยวเสียเงินค่าพิธีกรเด้อเอ๊ะค่าโฆษณา
อืม กันเองกันเอง
เชิญชวนนะครับ ทุกท่านเที่ยวชมงานช้างจังหวัดสุรินทร์นะครับ ปีนี้วันที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ธันวาคมนะครับเสาร์อาทิตย์
อ่า
เชิญชวนทุกท่านนะครับ เดี๋ยวไปดูสองเชือกนี้นะครับ ในการที่จะยุทธหัตถีพร้อมกับทหารแบบเต็มรูปแบบเนาะ
อ่า เต็มรูปแบบ
วันนี้แบบสาธิตนะครับ วันนั้นก็จะเต็มรูปแบบแบบของจริงนะครับ
อ๋อ โอ้ยดูเกราะมันไม่คือแล้วครูเออเอาออกก็เกราะมันล่ม
สุดยอด มันลมใช่ไหม
อืม
ใกล้ใกล้
สวัสดีค่ะครูโยงสวัสดีนะคะ
สวัสดีครับ <laughs>
น้าหมากบอกว่าคุณครูน่าจะจำได้ที่เขาทำกลองมาให้
โอ้โอ้จำได้ครับผมขอบพระคุณมากครับขอบพระคุณมากเลย ยังจำได้
ยังจำได้นี่คือ
เราไม่ใช่มาได้ทุกเดือนนะมันเป็นอะไรทุกวัน นะครับ ก็เราวันที่สิบห้านี้นะครับแถลงเพื่อสู่คณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติเนี่ย
เสียงใครเนาะไม่ควานนี่ค่ะตัวจริงอยู่ตรงนี้ค่ะคุณครูโยค่ะคุณครูโย
นะสุรินทร์เราจะ
ย้อนแสงมั้งนี่ใครไป
ไป
คุณครู
ก็มืดไม่เห็นหน้า
ได้คุยบ้างเรื่องราวของ
โอ้ยเห็น
สิ่งแวดล้อมเรื่องราวของสื่อสาธารณะเรื่องราวของภาวะ
<laughs> ต้องเตรียมเข็มกลัดไว้เยอะๆเลยวันจริงค่ะเดี๋ยวก็จะมีกองอาการแต่งตัวให้ค่ะ
วิกฤตสถานการณ์ของโควิดสิบเก้าช่วงนี้เนี่ยมาจากกีฬานะฮะจะช่วยกันยังไงนะฮะแล้วก็สิบห้านี้ก็จะเรามีตัวแทน
สวัสดีครูโยผู้กำกับการแสดงใช่ไหมคะปีนี้ โอ้
ช่วย
ช่วยผู้ช่วย
ไหน
ก็
ซ้าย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 
เราเราเราจัดขึ้นเป็น
ซ้าย
นะฮะเราไปถ่ายทอดสดกัน ก็ได้มีมีการพูดคุยกันนะฮะ
ครับผม
บทบทมันอะไรนะอะไร
เมื่อก่อนที่จะมาที่นี่
พระผู้พานผู้อะไร จำได้ไหม
พระพระพี่ผู้พานอืม
พระพี่พระผู้ผ่านพบอุดดมเฮย
อืม อืม
ไปชอบเชิดยืนหยุดร่มไม้
เออ
เชิญราชร่วมก็ชี้เถลิงเกียรติไว้เฮ คงแต่สองเราไซ
เออ
อะไรวะ
ไม่รู้จำไม่ได้
สุดสิ้นหรือมีอ่า
เออ
อ่ะพูดตามสิครับเมื่อกี้
พูดตาม
โอ้โหตำรวจ
ตาพดโอโซเชียล
พูดตามอ่ะเมื่อกี้จำได้ไหม
เออ
เออ
เหมือนเหมือนกับที่มองเห็น
มันคัดหน้าตามา
คัดหน้าตามานี่ หน้าพม่าในตาแขก
<laughs> ครูโย ติ๊กต็อก ใช่ค่ะครูโย ติ๊กต็อก นี่เองค่ะ อ่าเดี๋ยวไลฟ์เรายาวพอสมควรนะคะ ยังไงเราบางทีเราอาจจะตัดไลฟ์ก่อนนะคะ เดี๋ยวเวลานั้นเดี๋ยวภาพสัญญาณจะไม่ชัดนะคะ เดี๋ยวโทรศัพท์จะร้อนอีก เดี๋ยวขอตัดไลฟ์ก่อนนะคะ ยังไงก็อย่าลืมนะคะ ติดตามด้วยนะคะ จะไลฟ์ให้ชมอ่าตอนพิธีการนะคะ อย่าลืมฝากติดตามในช่องของเราค่ะ ช่องพลายแซมสั้นขวัญเมืองนะคะ
ใกล้นี้ก็จะมีโรงหนัง
โอ้ ชุดพี่เล็กถ้าเป็นสีแดงจะสวยใช่ค่ะ
ยังไม่ฉาย
อย่าลืมค่ะ เดี๋ยวเจอกันไลฟ์หน้านะคะ อ่ะไลฟ์นี้ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนค่ะ
เมื่อย ก็เลย